โอ้ โอ้โหยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงคิดถึงคำแม่กับพ่อ ถึงเฮาจนกะยาท้อขยันสร้าง จังหางมีเด้นอ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยละนา เป็นชาวนาหน้าตามองมน เกิดเป็นคนต้องขยันทำกิน ในน้ำมีปลาในนามีข้าวทุกถิ่น ขยันทำกินเราคงไม่อดตาย วางแผนไว้ แผนไว้เกษียณยามใดสิมาทุ่มมาเท มาทุ่มมาเทมาเฮ็ดนาเลี่ยมเล่คือกำก่อนหลังตั้ง แต่ขังพ่อแม่เคยทำเฮาสินำคำสอนพ่อแม่เคยสอนไว้ เฮ็ดให้สุดขุดให้ถึงคือคำพ่อกับแม่นั่นนอฮักแพงแบ่งปัน คิดหยังเฮ็ดได้เร็วไวบ่ต้องรอคิดหยังเฮ็ดได้เร็วไวบ่ต้องรอ มีปัญหาก็อย่าท้อ ต้องเฮ็ดให้สุดต้องขุดให้ถึง ฮักแพงฮักแพงกันไว้ ฮักแพงฮักแพงกันไว้ มีน้ำใจกับน้องกับพี่ อันใดบ่ดีเฮามาซอยแก้ ทางแย่อย่าให้มี สบายดีเด้อพี่น้องเจ้า มากินข้าวนำกันแซ่บๆต้มกบแอบแอบอยู่หน้าทงนี้แม่นแสนสุขีละเด้อเจ้า กบเขียดปูปลาในนาเราก็มี สุขตามวิถีบ้านนาอย่างเรา เฮ็ดนากินข้าวคือพ่อแม่เฮาเคยทำมา เฮ็ดนาปลูกข้าวคือพ่อแม่เฮาเคยทำมา สุขตามประสาหลานเรียกปู่ย่าตายาย สุขตามประสา หลานเรียกปู่ย่าตายาย